สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องสุภาพคนมื้อนี้ก็ พบกับต้นกล้าคือเก่าพี่น้องอยู่ที่ช่องออนทัวร์สตูดิโอ ตอนนี้ว่าต้นกล้าก็กำลังมาแต่สวนพี่น้อง กำลังมาแต่สวนทางหลังบ้าน มาแต่ใส่ปุ๋ยให้เบี้ยไม้ ให้กุกไม้ มาแต่ใส่ฝุ่นพ่นดิน มื้อแลงก็สิเฮ็ดต่อพี่น้อง มื้อแลงก็ยังสิไป เอาฝุ่นไปใส่คือเก่าเพราะว่ายังบ่ทันแล้วยังสิตัดหญ้ายังบ่ทันแล้ว ตอนนี้เฮาก็หิวข้าวก็เลย มาเฮ็ดกินพี่น้อง ต้มไข่ <laughs> ว่าต้นกล้ากินไข่ต้มไข่พี่น้องเฮ็ดกินบ่ได้ยากง่ายๆ เพราะว่าเฮาหิวข้าวแห้งเลยพี่น้องเฮา เฮ็ดเวียกจนซวยพี่น้องลืมเฮ็ดกินไว้ก็เลยแบบมาแล้วก็ต้มไข่เลย เฮ็ดแบบง่ายๆกินก่อนเพราะว่า หิวแล้วตอนนี้กระเพาะมันทำงานหนัก <laughs> พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มีแนวกินอยู่ สี่อย่างพี่น้องมีแนวกินอยู่สี่อย่างพี่น้องสี่เมนูนี่ นี่สี่เมนูนี่ นี่หนึ่งเมนูนี่สองเมนู นี่สามสี่พี่น้องมีแนวกินอยู่สี่อย่างหาเรื่องน้ำปลา <laughs> แนวกินเฮานี่ กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวพี่น้องโอ้ เฮาก็สิทุบไข่ใส่ถ้วย ทุบไข่ลงถ้วยแล้วก็เอาน้ำปลาใส่แล้วก็ซักซักซักแล้วก็จ้ำกิน กินแบบง่ายๆพี่น้อง แต่ว่า กินง่ายอยู่แต่ว่าราคาแพงพี่น้องซื้อราคาแพง หน่วยละ5 บาท ไข่ขึ้นราคา กินแบบสบายๆสไตล์บ้าวต้นกล้าพี่น้อง กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว เฮาก็สิซักให้มันมุนๆแล้วก็เอาน้ำปลาใส่ โอ้เป็นตาแซ่บแท้ ไข่ใหม่ๆนี่ ปลาไปกินเลย เงินก็หายากพี่น้องเอ้ยกินไข่อย่าสบายประหยัดเงิน มันคำหายาก กินไข่ไปก่อนช่วงนี้ ยุคโควิดพี่น้อง ยุคโควิดบ่ต้องกินหยังหลายมากมาย ໃສ່ຫຼາຍເຄັມຫຼາຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ນົວເດ້. <laughs> ໃສ່ຫຼາຍເຄັມຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ນົວເດ້. ນ້ຳປາມັນໃຫ້ເຄັມ ບໍ່ໄດ້ນົວ. ຂວດນ້ຳປາມີແຕ່ຂີ້ຖ່ານໄຟ ໂອ້ຍ ຖ່ານມັນແຕກບລາດບລາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຍາມໃດຊິເບິດສອບຈັກເທື່ອ ຊິໄປຊື້ໃໝ່ຊະ. ເຂົ້າຄືຢາກຕິດມືແທ້ວະ. ເຂົ້າຕິດມືບັດ ໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ຄົມບໍ່? ນີ້ຄືອຸ່ນເຂົ້າເຢັນ.
ກໍເຂົ້າເຢັນ.
ແມ່ນບໍ່?
ຕີບນຳບໍ່ເອົາມາ.
ກິນເຂົ້າເຢັນບໍ່ນີ້ນະ? ໂອ້ຍ ສະເພາະເດີ.
ຫາກອຸ່ນຢູ່ໃດ໋.
ກິນເຂົ້າເຢັນສະເພາະເດີ ຄວນເປັນ. ສະເພາະມັນຕິດມື. ແຊບຊື່. ປານເຮົາບໍ່ຕິດກັນ ເຂົ້າເຢັນຄັກແນ່. ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຝົນກໍຢຸດຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມິດຈີລີ ຕົກແປັບດຽວ ຢຸດເລີຍ. ຕົກບໍ່ຫຼາຍຊ້ຳ ພໍດີ ຕົກພໍດີ ພໍດີແສບ ຕົກພໍດີແສບ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຟ້າຫຼັງຝົນ ຟ້າຫຼັງຝົນ ຄືມາແດດແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແດດອອກອີກແລ້ວ. ຕົກບໍ່ພໍຊິໄດ້ ຕົກບໍ່ພໍໄດ້ນ້ຳຍ້ອນພີ່ນ້ອງ. ຕົກພໍດີ ອັນ ພໍດີຫຼັງຄາເຮືອນເຂົາຂີ້ໝ້ຽງຕົກສ່ຳນີ້ ບໍ່ໄດ້ນ້ຳຊະນະຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາຊິເຮັດວຽກເຮົາຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິເຮັດວຽກເຮົາຕໍ່ເລີຍ. ເຮົາຊິເຄຍພື້ນທີ່ພີ່ນ້ອງ ຊິເອົາເຫຼັກຊຸມນີ້ອອກ ແລ້ວກໍຊິທຸບພື້ນພີ່ນ້ອງນີ້. ທຸບແລ້ວຂ້າງໜຶ່ງ ທາງນີ້ທຸບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ທຸບວາງນີ້ບັດນີ້ ຊິເອົາເຫຼັກອອກກ່ອນ ໃສ່ເຫຼັກຊຸມນີ້ຂົນມາໄວ້ທາງນີ້ ແລ້ວກໍຊິທຸບໃຫ້ມັນແຕກເບິດ ແລ້ວກໍ เทใหม่ เฮ็ดคนเดียวพี่น้องเอ้ย ชีวิตโดดเดี่ยว เฮ็ดคนเดียวพี่น้อง เอาสิเก็บอันนี้ไปมื้ออื่นก่อนพี่น้อง อันนี้เบี้ยบักพร้าวยังขายบ่ทันหมดพี่น้อง เบี้ยบักพร้าวยังขายบ่ทันหมด เอาสิเก็บมาปาไว้แถวนี้ก่อน ຕອນນີ້ເຮົາກໍທຸບໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ທຸບໄດ້ແລ້ວ ກໍຍັງເຫຼືອແຕ່ຂະຫຍະ ຍັງຂະຫຍະ ເຮົາບໍ່ທັນເກັບໄປຖິ້ມ. ເອົາເປັນວ່າແດດອ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈັ່ງຊິໄດ້ເກັບໄປຖິ້ມ. ຊ່ວງແລງໆພີ່ນ້ອງ ແດດອ່ອນແລ້ວຈັ່ງຊິເກັບໄປຖິ້ມ. ຕອນນີ້ມັນຮ້ອນແດດແຮງພີ່ນ້ອງ ເຮົາເຮັດວຽກແຖວຮົ່ມໄປກ່ອນ. ຊ່ວງແດດໆເຮົາກໍເຮັດວຽກແຖວຮົ່ມໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ແບບໝົດແສງແດດເຮົາຈັ່ງອອກໄປເຮັດວຽກຂ້າງນອກພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງບໍ່ຮ້ອນ. ດຽວກໍບໍ່ສະບາຍພີ່ນ້ອງ ຕາກແດດຫຼາຍ.
เฮาสิทุบออกให้หมดพี่น้อง ทุบออกให้หมดเลย บ่ได้จ่งไว้ ค่อยทุบไปเทื่อละน้อยพี่น้อง เมื่อยแล้วก็เซา ทุบไปเมื่อยแล้วก็เซาพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่อยเฮ็ดไป ทุบไป เฮ็ดเวียกอยู่ฮ่มพี่น้อง ซามมันค่ำพี่น้อง <coughs> หาเฮ็ดเวียกแถวฮ่มซามมันค่ำ มันค่ำนี่บ่าวต้นกล้าก็สิออกไปเฮ็ดเวียกข้างนอก ออกไปเสียหญ้า ออกไปถางหญ้าตามมันอยู่สวนพี่น้อง อยู่หลังบ้าน ตามมันกกไม้ เพื่อสิแล้วพี่น้อง เฮ็ดเฮือนก็เพื่อสิแล้ว โอ้ย บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเป็นเฮือนบ่ได้แม่นง่ายพี่น้อง เพื่อสิเฮ็ดแล้ว เฮ็ดเท่าใดปีพี่น้อง เฮ็ดมานี่หลายปีเลย แบบว่ามีเงินแล้วก็เฮ็ดพี่น้อง ไปหารับจ้างแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็เฮ็ดเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย ก็เฮ็ดแล้วมุ่นไปนำแหละพี่น้อง พื้นแตกเบิดแหละ เฮือนบ่ทันแล้วซ้ำ เฮือนบ่ทันแล้วมุ่นนำแหละ พื้นแตกเบิดแหละ มันหลายปีพี่น้อง บ่แล้วจักเทื่อ เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่มีเงินเฮ็ดพี่น้อง บ่มีเงินหลายคือเขา เลยบ่แล้ว เลยเฮ็ดเทื่อละน้อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออนทัวร์สตูดิโอนี่เด้อพี่น้อง สบายดี